นักเรียนชื่ออะไรคะ
ชื่อหลินค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ เหนื่อยค่ะ แล้วก็ไม่เข้าใจที่อาจารย์สอนด้วย
แล้วมีอะไรอยากจะปรึกษาครูไหม
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะ ก็คือ ทางที่บ้านชอบกดดันเรื่องการเรียน แล้วก็ พ่อกับแม่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างค่ะ กดดันบางทีกดดันเรื่องการเรียนอะกดดันมากเกินไป ค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะค่อยๆคุยค่อยๆคุยค่อยๆคุยกับคนที่บ้าน แล้วเคยมีการพูดคุยกับครอบครัวบ้างไหม
อืมเคยพูดคุยครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เขามีการต่อว่ามาก็เลย ไม่ได้ ไม่กล้าพูดอีกเลยค่ะ
แล้วมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับครอบครัวอีกไหมคะ
ก็มีเกี่ยวกับ พ่อกับแม่ที่บ้านมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ ชอบทำร้ายร่างกายกัน แล้วก็ชอบด่าทอด้วยคำหยาบคาย ค่ะ
แล้วมีปัญหาเรื่องการเรียนบ้างไหมคะ
เรื่องการเรียนก็มี <coughs> เรียนไม่ทันบ้าง ส่งงานไม่ทัน แล้วก็ไม่เข้าใจในเนื้อหาค่ะ
แต่ครูว่าเรื่องการเรียนอะสำคัญกับเรามากเลยนะ เราต้องเรียนลำดับความสำคัญของชีวิตเรา <coughs> ปัจจุบันการเรียนสำคัญกับตัวเรามาก อย่างน้อย เรา ไม่ได้อะไรกับพ่อแม่แต่ อนาคต เรามีความรู้ติดตัวไว้ดีกว่า
โอเคค่ะ
ส่วนเรื่องครอบครัวครูไม่สามารถก้าวก่ายชีวิตเธอได้นะ แต่ก็สามารถให้คำแนะนำเธอได้ ให้คำปรึกษาได้เสมอ เรื่องครอบครัวครูอยากให้เธอพูดกับที่บ้านเยอะๆ ให้มีการสื่อสารเยอะขึ้น อะไรในครอบครัวที่ไม่ดีก็อย่านำมาใส่ใจ อย่านำมาคิด <coughs> บางครั้งการที่เขากดดันเรา ไม่ใช่ว่าเขาไม่หวังดี แต่เพราะเขาหวังดีกับเรามาก ไม่อยากให้อนาคตของเรา ต้องลำบาก
โอเคค่ะ หนูจะจำแล้วก็ลองไปปรับใช้นะคะ
โอเค หลังจากนี้มีอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษาครูได้เสมอเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ